เปิดแล้วนะคะ สาขาใหม่ของ Hoop Station ที่ M Sphere ร้านสวยงามลวดลายกราฟฟิตี้สุดเท่แถมมีสนามให้ซ้อมมือกันด้วยค่ะ โค้ดส่วนลดมีนาคม Hoops ยี่สิบสาม เจ วาย ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อนะคะ นึกถึงสินค้าบาสเกตบอลนึกถึง Hoop Station สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะตัวอยากจะขอเตือนเพื่อนๆก่อนเลยค่ะ ให้ตั้งนาฬิกาปลุกวันอาทิตย์เวลา เจ็ดโมงครึ่งเกมหยุดโลก แอล เอ Lakers เจอกับ Golden State Warriors พวกเราทั้งคู่เนี่ยจะพากย์ไทยนะคะ ร่วมกับแขกรับเชิญพิเศษน้องเต้ Basket Talk เนี่ยใน Playback ด้วย และตอนนี้ยังไม่พอค่ะ ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษของ เอ็น บี เอ League Pass ถ้าหากว่าใครยังไม่มี เอ็น บี เอ League Pass เป็นของตัวเอง ตอนนี้เป็นโอกาสเหมาะแล้วค่ะ ที่จะมีเป็นของตัวเองค่ะในราคา
ครับ
หนึ่งพันห้าสิบ บาท สามารถดูได้ทุกวันทุกคู่ทุกเกม จนกระทั่งจบฤดูกาลยันไปถึงฤดูกาลหน้าช่วง Pre-season ด้วยคุ้มขนาดนี้มีอีกแล้วค่ะ ตูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกด้านล่างนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ความมันหลังเกมนะคะ ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยเราไปฟังข่าวคราวรอบๆลีกกันก่อนเลยค่ะ
ครับขอเริ่มกันที่การบาดเจ็บของเบนซิมมอนส์ก่อนนะครับล่าสุดทางทีมได้ออกมาประกาศว่าเบนซิมมอนส์ได้ทำการผ่าตัดส่องกล้องรักษาอาการบาดเจ็บที่หลัง
อือฮึ
ที่อาจจะมีการกดทับของเส้นประสาทนะครับนี่ถือว่าเป็นการผ่าตัดที่หลังครั้งที่สองในรอบสามปีหลังสุดของเบนซิมมอนส์การผ่าตัดครั้งนี้เนี่ยทางทีมบรุกลินเนสก็ได้แต่คาดหวังนะครับว่าเบนซิมมอนส์จะสามารถกลับมาได้ในอนาคตสามารถลงสนามได้อย่างต่อเนื่องอย่างที่ควรเพราะว่าตั้งแต่ที่เขาเทรดมาอยู่กับทางบรุกลินเนสเนี่ยนะครับช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลงได้เพียงแค่สี่สิบสองเกม
อือฮึ
ในฤดูกาลนี้ลงได้เพียงสิบห้าเกมเท่านั้นเองเบ็ดเสร็จอยู่กับบรุกลินเนสเนี่ยลงได้ทั้งหมดห้าสิบเจ็ดเกมเท่านั้นเองนะครับและสัญญาของตัวเขายังคงเหลืออีกหนึ่งฤดูกาลฤดูกาลหน้าจะรับอยู่ที่ สี่สิบจุดสาม ล้านเหรียญซึ่งถือว่าเป็นมูลค่ามหาศาลเหลือเกินจบสัญญานี้เมื่อไหร่เนี่ยตัวของเบนซิมมอนส์ไม่น่าจะมีโอกาสได้รับสัญญามหาศาลขนาดนี้อีกแล้วล่ะครับว่าจะเป็นการทำแต้มการเล่นเกมรับนะครับการ
อือฮึ
rebound การ assist ต่างๆของเบนซิมมอนส์เนี่ย ศักยภาพประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดจริงๆครับ
จริงค่ะ น่าเสียดายแทนจริงนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ แม้กระทั่งแฟนๆ แล้วก็สื่อเนี่ยก็วางเบนซิมมอนส์ว่าเหมือนว่าเป็นเลบรอนเจมส์น้อยเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปทำแต้มนะคะ การสร้างจังหวะให้กับเพื่อนดูดีไปหมดเลย เจอการบาดเจ็บแบบนี้แย่เลยค่ะ ก็ขอให้เบนซิมมอนส์เนี่ยกลับมาได้เร็ววันนะคะ
จริงครับ
ทีนี้เราขยับไปอัปเดตของลูก้ากันบ้างค่ะมิเน่
การบาดเจ็บของลูก้าจากเกมการแข่งขันเมื่อวานนะครับที่เอาชนะ Golden State Warrior มาได้ถือว่าเป็นความกังวลเหลือเกินของแฟนๆ Dallas Mavericks และก็แฟนๆของลูก้าเองตัวของเขาต้องออกจากเกมการแข่งขันไปในช่วงกลางควอเตอร์สุดท้ายนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซ้ายแต่ล่าสุดครับทางทีมได้มีการทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ไม่มีการฉีกขาดใดๆของเส้นเอ็นบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซ้ายของลูก้าแต่ตอนนี้เนี่ยที่ระหว่างทางทีมกำลังทำการแข่งขันระหว่างที่พวกเราอัดวิดีโอนี้อยู่เนี่ยนะครับตัวของลูก้าไม่ได้เดินทางร่วมมากับทางทีม
อืม
ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยพลาดโอกาสได้รับชมการต่อสู้ของจอมโกยแต้มในปัจจุบันตอนนี้นะครับ อันดับ หนึ่ง คือลูก้า อันดับ สอง คือเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ ทั้งสองคนนี้เนี่ยถ้าเกิดเล่นแบบนี้จนจบฤดูกาลนะครับ และจบด้วยการเป็นอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง ในการทำแต้มจะถือว่าเป็นครั้งแรกของ เอ็น บี เอ ตั้งแต่ปีฤดูกาล สองพันสิบ นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยเลบรอนกับ เค ดี เคยทำเอาไว้ได้ เป็น สอง จอมโกยแต้มอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง ที่อายุอยู่ในช่วง ยี่สิบห้า ปี
อือฮึ
ตัวของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ย ยี่สิบห้า ปีกับ สองร้อยสี่สิบเจ็ด วันนะครับ ในขณะที่ลูก้า ยี่สิบห้า ปีกับ สิบหก วัน แต่ทั้งสองคนเนี่ยโอ้โหทำแต้มกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชเนี่ยทำระดับอย่างน้อยสามสิบ
อือฮึ
แต้มสบายๆเลย ตัวของลูก้าก็ทำ triple double ระดับ สามสิบ แต้มชิวๆเช่นเดียวกัน นี่เหมือนเป็นการผลัดใบจริงๆนะครับ มีการส่งต่อไม้ครับจากเลบรอนเจมส์ kevin durant ที่พวกเราคุ้นเคย ตอนนี้เป็นเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์กับลูก้าบ้าง
เห็นด้วยจริงๆค่ะกับการส่งไม้ต่อของทาง เอ็น บี เอ นะคะ แล้วก็เชกับลูก้าเนี่ยเหมือนเป็นหน้าตาของ เอ็น บี เอ เลยจริงๆค่ะ
ด้วย
ทีนี้เรามาเข้าสู่เกมกันนะคะ เริ่มกันที่ Phoenix Suns เดินทางไปเยือน Boston Celtics ก่อนเลยค่ะ เป็นการเจอกันครั้งที่ สอง ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้ ครั้งแรกเป็น Boston Celtics ที่คว้าชัยชนะมาได้ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ เอ็น บี เอ เนี่ยจับตามองมากๆ แล้วก็เป็นบททดสอบของ
ครับ
Phoenix Suns เลย เพราะ Big Three ของพวกเขาได้อยู่กันครบถ้วนในขณะที่ Boston Celtics พวกเขาไม่มี Kristaps Porzingis นะคะที่มีอาการตึงๆบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาหลัง เริ่มเกมมาเนี่ยซันขึ้นนำไปก่อน เพราะว่าได้ผลงานที่ดีของ เค ดี ยิงแทบจะไม่พลาดเลย ถึงแม้ว่าเจวินบุ๊กเกอร์เนี่ยจะพลาดเยอะอยู่บ้าง ในขณะที่ Boston Celtics ค่ะพวกเขาได้ สอง เจ ทั้งยิงทั้งลุยไล่แซงไป หลังจากนั้นก็สามารถรักษาการนำได้จบครึ่งแรก Phoenix Suns เนี่ยตามอยู่ ห้า แต้ม แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ สามสิคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็เปลี่ยนไป
อืม
Boston Celtics ค่ะ พวกเขาครองโมเมนตัมนะคะ สลับกันยิงเป็นว่าเล่น โดยเฉพาะอัลฮอร์ฟอร์ดกับเจเรนบราวน์ค่ะ ยิงซะจนซันเนี่ยท้อเลยนำห่างกว่า สิบสี่ถึงสิบห้า แต้มตลอดเลยนะคะ ก่อนที่จะสามารถเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง ปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติ Boston Celtics กวาดซันเรียบ สองต่อศูนย์ ค่ะ แข็งแกร่งจริงนะคะ Celtics ยังคิดว่าวันนี้ Phoenix Suns น่าจะต่อสู้ยื้อกันได้บ้างแต่แล้วเนี่ยก็ไม่ไหวจริงๆเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
อืม คือจริงๆ Phoenix Suns ในวันนี้เนี่ยนะครับพวกเขาก็พยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วจริงๆว่าจะเป็นการ rebound ที่ดีกว่านะครับการโจมตีพื้นที่วงใน
อือฮึ
แต่ปัญหาคืออะไรปัญหาคือการยิง สาม คะแนนที่แตกต่างกันเหลือเกินครับ วันนี้ Celtics เนี่ยยิงลงไปถึง ยี่สิบห้า ลูก ในขณะที่ Phoenix Suns เองยิงลงไปเพียงแค่ สิบเอ็ด ลูก ห่างกันถึง สิบสี่ ลูกนะครับ เท่ากับ สี่สิบสอง แต้ม สี่สิบสอง แต้มเนี่ยมันเป็นช่องว่างที่ห่างเกินไปครับ แบบนี้สู้กันลำบาก โดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ สาม อย่างที่แอดมินตูนพูดเนี่ยนะครับ โดนยิงจนท้อเลย และถ้าเกิดเพื่อนๆพูดถึงคู่หูดูโอนะครับ ในเกมวันนี้เนี่ย สอง เจ เจเรนบราวน์กับ jayson tatum เนี่ยก็ดูดีดูเหนือกว่า kevin durant แล้วก็เดวินบุ๊กเกอร์ ถ้าเกิดเอา Big Three เข้ามาเอาแบรดลีย์บิลเข้ามานะครับทั้ง celtics วันนี้เขาก็มีอัลฮอร์เฟิร์ดเข้าประกวดด้วย พอพูดถึง Big Three ก็เลยทำให้ในวันนี้เนี่ย Big Three ของ Phoenix Suns ก็เป็นรอง Big Three ของ Celtics ไปโดยปริยาย kevin durant ใน quarter แรกเนี่ยออกตัวดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางทุกอย่างดูดีไปหมดเลยกดคนเดียวถึง สิบห้า แต้ม แฟนๆ อย่างพวกเราโดยเฉพาะส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าเอาละวันนี้เนี่ยมี สี่สิบ แต้มแน่เลย แต่ใครจะเชื่อครับว่าหลังจากนั้นครับ quarter ที่สอง quarter ที่สาม quarter ที่สี่ เค ดี มีเพียงแค่ ห้า แต้มครับจบเกมในวันนี้มีเพียงแค่ ยี่สิบ แต้มใครจะเชื่อ
อื
ในจุดนี้ต้องให้เครดิตในการเล่นเกมรับของ jayson tatum นะครับทำให้ kevin durant เนี่ยเล่นยากเปอร์เซ็นต์ในการยิงเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานอันสูงส่งของตัวเองอย่างเห็นได้ชัด ในส่วนของเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ย quarter แรกออกตัวไม่ค่อยดีครับยิงพลาดค่อนข้างเยอะ แม้ว่าจบเกมจะทำ ยี่สิบสาม แต้มนะครับมากที่สุดของ Phoenix Suns ก็ตาม
อืม
แต่การยิงของตัวเขาก็ต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองเช่นเดียวกันแบรดลีย์บิลเกรสันแอลเลนยูเซิร์ฟเนอร์กิชพยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วล่ะครับไม่ว่าจะเป็นการ rebound การยิง สาม คะแนนการข้ามเข้าไปทำแต้ม แต่ในท้ายที่สุดก็ไม่ไหวจริงๆนะครับในส่วนของทัพสำรองวันนี้ก็ช่วยอะไรตัวจริงไม่ได้มากเท่าที่ควร
อาการน่าเป็นห่วงจริงๆนะคะ Phoenix Suns เนี่ยนอกจากจะเจอตารางการแข่งขันที่โหดแล้ว
อืม
ยังไม่พอตอนนี้ตกมาอยู่ในพื้นที่ play in แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันคะมินเน่ในฤดูกาลนี้ซูเปอร์สตาร์ไม่ว่าจะเป็นเลบรอนเจมส์สเตฟานเคอรีแล้วก็
อืม
เค ดี ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ play in หมดเลย
จริงครับ
หัวจะปวดนะคะเนี่ย ในส่วนของ Boston Celtics นะคะ
ในส่วนของ Boston Celtics นะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งครับนำโดยเจเรนบราวน์เนี่ยนะครับวันนี้กดไปถึง สามสิบเจ็ด แต้มยิง สาม คะแนนลงไปถึง ห้า ลูก ในขณะที่ jayson tatum นะครับวันนี้ก็เบาๆครับ ยี่สิบหก แต้มยิง สาม คะแนนไป สี่ ลูก เฉพาะ สอง คนนี้ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยทำรวมกันถึง สี่สิบห้า แต้มนะครับจาก หกสิบห้า แต้มที่ทีมทำได้ จบเกมทั้งคู่ทำรวมกันถึง หกสิบสาม
อือฮึ
แต้มนะครับเกือบจะเท่ากับ Big Three ทั้ง สาม คนของ Phoenix Suns ที่ทำรวมกัน หกสิบห้า แต้มเข้าไปแล้วนี่ขนาดพวกเขาเบรกคริสแตปปอซิงกิสที่มีอาการเจ็บๆตึงๆที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับเอาอัลฮอร์เฟิร์ดลงมาอัลฮอร์เฟิร์ดก็โชว์ผลงานดีเหลือเกินครับวันนี้ทำไปอีก
อืม
ยี่สิบสี่ แต้มด้วยการยิง สาม คะแนนลงไป หก ลูก และการยิง สาม คะแนน หก ลูกของอัลฮอร์เฟิร์ดในประสิทธิภาพสูงระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แถมยังมีการขโมยอีก สาม ครั้งด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เขากลายเป็นเซนเตอร์ที่มีอายุมากที่สุดในเวลานี้นั่นคือ
อืม
สามสิบเจ็ด ปีกับ สองร้อยแปดสิบหก วันนะครับแต่สามารถยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย ห้า ลูกได้ แล้วก็มีการขโมยอย่างน้อยอีก สาม ครั้งได้ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
การผลงานการเล่นแบบนี้ เพื่อนๆนี่อาจจะลืมไปนะครับ แม้ว่าอัลฮอร์เฟิร์ดเนี่ยจะอายุมากกว่า เค ดี เค ดี ตอนนี้ สามสิบห้า ปี แต่ทั้งสองคนเนี่ยเข้ามาใน เอ็น บี เอ มาจากการ draft class เดียวกันนะครับ นั่นคือปี สองพันเจ็ด kevin durant นี่คือ draft อันดับ สอง ในขณะที่อัลฮอร์เฟิร์ดนี่คือ draft อันดับ สาม ทั้งสองคนเนี่ยมีเส้นทางผลงานการเล่นต่างๆที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแม้ว่าในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยบทบาททั้งสองคนอาจจะแตกต่างกัน อัลฮอร์เฟิร์ดเป็นสำรองไปแล้วแต่เค
อืม
ดี ยังคงสุดยอดอยู่ก็ตาม แต่ในเกมวันนี้ต้องชื่นชมผลงานการเล่นของอัลฮอร์เฟิร์ดมากๆครับเพราะสามตัวหลักของทีมเล่นได้แบบนี้ครับคนอื่นๆสบายเลย โดยเฉพาะอย่างจรูฮอยเดย์เนี่ยแล้วก็ตัวของเดริกไวท์นะครับทั้งสองคนไม่ต้องเน้นในการทำแต้มเน้นเกมรับแทน
ค่ะ
อย่างในเกมวันนี้เนี่ยจรูฮอยเดย์เนี่ยเก้าแต้มนะครับแต่สิบ แอสซิสต์โดยที่ไม่มี
อืม
turnover เลย ในขณะที่เดริกไวท์เนี่ยก็ทำแต้มตามจังหวะของตัวเองนะครับพอจังหวะที่ไหนยิงสามได้เขาก็ยิง จังหวะไหนข้ามได้เขาก็ข้าม
อืม
นี่คือผลงานการเล่นที่ดีเหลือเกินของเดริกไวท์ในเกมวันนี้เซลติกส์เนี่ยยิง สาม คะแนนลงไปถึง ยี่สิบห้า ลูกนะครับด้วยเปอร์เซ็นต์สูงถึง ห้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ การยิง ยี่สิบห้า ลูกเนี่ยเทียบเท่ากับการยิงลงมากที่สุดของพวกเขาในฤดูกาลนี้ celtics ในบ้านตอนนี้ชนะ สามสิบ แพ้แค่
ค่ะ
สาม เท่านั้นเองนะครับ นี่คือสถิติที่ดีที่สุดตั้งแต่หมดยุคของแลร์รี่เบิร์ด
สมแล้วค่ะที่ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของลีกอยู่ยามที่ jayson tatum แล้วก็เจเลนบราวน์เนี่ยลุยเข้าไปเอาแต้มไม่มีใครขวางอยู่จริงๆนี่ขนาดวันนี้ไม่มีคริสตัปปอร์ซิงกิสด้วยนะคะเนี่ย
อืมจริงครับ
suns ยังเละขนาดนี้ ถ้าหากว่ามีคริสตัปปอร์ซิงกิสด้วยเนี่ยจะขนาดไหนทำให้ตูนเนี่ยนึกถึงย้อนไปถึงตอนที่
จริงน่าคิด
Golden State Warriors มี เค ดี เลยนะคะกัน เค ดี ก็ไม่อยู่ดีดออกมาด้านนอกทุกคนก็ยิงได้หมดค่ะสุดยอดจริง
อืม
เราไปต่อที่ แอล เอ Clippers ไปเยือน Chicago Bulls กันค่ะ เป็นการเจอกันครั้งที่ สอง ครั้งสุดท้ายแล้วของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้ ครั้งแรกเป็น แอล เอ Clippers ที่คว้าชัยชนะไปได้ Clippers วันนี้พวกเขาไม่มีเจมส์ฮาร์เดนแต่ว่าก็ได้ kawhi leonard กลับมาลงสนามทำการแข่งขันแฟนๆในใจชื้นกันไปเลยนะคะ
อืม จริงครับ
ในขณะที่ Chicago Bulls ค่ะ วันนี้เป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดแถมยังไม่พอเมื่อวานนี้นะคะ พวกเขาต่อสู้ไปจนถึงในช่วงต่อเวลากับเพเซอร์แบบเหน็ดเหนื่อยมากๆเลย
เหนื่อย
เริ่มเกมมาไม่นานค่ะแฟนๆเนี่ยก็ได้เห็นความมีประสิทธิภาพสูงเหลือเกินของทั้งพอลจอร์จและก็ kawhi leonard เป็นฝ่ายขึ้นนำและก็นำยาวกว่า ยี่สิบเอ็ด แต้มในบางช่วง quarter ที่ สาม แม้ว่าบูลส์จะพยายามไล่ได้ดีนะคะ เหลือเพียงแค่ แปด แต้มในช่วง quarter สุดท้ายค่ะ แต่ว่า clippers ไม่ยอมให้พลาดพวกเขารวมพลังเดินหน้าคว้าชัยชนะไปได้อย่างที่ควร หนึ่งร้อยยี่สิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติชนะซีรีส์นะคะ กวาดเรียบไป สองต่อศูนย์ clippers เนี่ยพอได้ kawhi มาแล้วดูท่าทางเอ็มเอสบายใจขึ้นเยอะเลยนะคะ
จริงเยอะเลยฮะ
และในส่วนของชิคาโกบูลส์นะคะเกมวันนี้เหนื่อยมากเลย
คือจริงๆในเกมวันนี้พวกเขาก็ต่อสู้ได้ดีมากๆแล้วนะครับ แม้ว่าจะโดนนำไปถึง ยี่สิบเอ็ด แต้มในช่วงควอเตอร์ที่ สาม แต่ก็ไล่มานะครับ โอ้โหไล่มาอย่างสนุกมากๆ
อือฮึ
ให้แฟนๆเนี่ยได้มีความหวังแฟนๆในสนาม
ค่ะ
แต่ในท้ายที่สุดก็ไม่ไหวจริงๆครับ เพราะว่าพลังในการต่อสู้อย่างที่บอกนะฮะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย โอ้โห ต่อสู้กับเพเซอร์สยื้อไปจนถึงช่วงต่อเวลา เดมาเดโรซานวันนี้ไม่ร้อนแรงแบบในเกมที่ผ่านมานะครับ เกมที่ผ่านมากดไป สี่สิบหก แต้ม แต่วันนี้ก็เต็มที่ครับทำไปยี่สิบเอ็ด
อือฮึ
แต้ม ได้นิโคลาวุเซวิชอีก สิบเก้า แต้มนะครับ รวมไปถึงอเล็กซ์คารูโซ อังเดร ดรามอน ทุกคนเนี่ยพยายามทำเต็มที่ แต่วันนี้พวกเขาขาดโคบี้ไว้นะครับ นี่เป็นนักกีฬาที่สำคัญอีกคนหนึ่งในฤดูกาลนี้
อืม
เนื่องจากในเกมที่ผ่านมาจังหวะที่ขึ้นไปวางบอลนะครับ แล้วก็โดนพาสคาลเซียคัมครับบล็อกเสร็จ พอบล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยหล่นลงมาทับครับ ก็เลยทำให้เจ็บบริเวณสะโพกครับ ต้องเดินเขยกออกจากเกมการแข่งขันไปวันนี้ก็เลยลงไม่ไหว
อืม
การพ่ายแพ้ในวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ สาม ในรอบ สี่ เกมหลังสุดนะครับ พวกเขายังคงอยู่ในอันดับ เก้า ของพื้นที่เพลย์อินฝั่งตะวันออก
ค่ะ
ในส่วนของ แอล เอ Clippers เนี่ย เป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยนะครับ เพราะว่าได้ kawhi leonard กลับมาเนี่ย โอ้โห สบายใจขึ้นเยอะเลย เนื่องจากพวกเราสองคนก็เตรียมตัวที่จะบินไปดูตัวของเขาในสนามด้วย
นั่นน่ะดิ ทุกคนแบบหลอดถอนหายใจแบบ
ใช่ฮะ
โล่งอกไปที
จริงครับ แต่กลับกลายเป็นเจมส์ฮาร์เดนที่วันนี้เบรกการลงสนามไป
ค่ะ
เนื่องจากมีอาการตึงๆที่บริเวณไหล่ซ้ายข้างถนัดของตัวเขาเนี่ยแหละครับ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าในเกมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่พระเจ้าจอร์จมันทำไมมันยอดอย่างนี้เนี่ย
อืม
เพราะว่าพอจอร์จวันนี้ยิงแทบจะไม่พลาดเลยนะครับ
ค่ะ
ทั้งเกมเนี่ยยิง field goal พลาดเพียงแค่ลูกเดียวนั่นคือ สาม คะแนนยิง เจ็ด เข้า หก
อืม
เปอร์เซ็นต์สูงถึง เก้าสิบ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับทำไป
อ่าฮะ
ยี่สิบแปด แต้ม ในส่วนของ kawhi leonard ก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับ กลับมาจากการบาดเจ็บที่หลังเนี่ยตึงๆที่หลังวันนี้รู้สึกว่าหลังไม่มีปัญหาแล้ว เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ในการยิงสูงถึง เจ็ดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ครับ
อือฮึ
วันนี้ทำไปอีก ยี่สิบเจ็ด แต้ม แต่ที่น่าสนใจในเกมวันนี้คือใครรู้ไหมครับ นั่นคือโบนไฮแลนด์ โบนไฮแลนด์เนี่ยได้มีโอกาสนะครับขึ้นมาเป็นตัวจริง
อ่าฮะ
และวันนี้ก็ไม่ทำให้เพื่อนๆร่วมทีมผิดหวังครับ ลงมาแทนเจมส์ฮาร์เดนได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกิน ทำไป สิบเจ็ด แต้ม ห้า rebound กับ สิบเอ็ด แอสซิสต์นะครับ มีขโมยอีก สี่ ครั้ง turnover เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง ตัวเลขผลงานแบบนี้ของ Point Guard เนี่ยนะครับ เราไม่ได้เห็นมานานและตั้งแต่หมดยุคของคริสพอลกับ แอล เอ Clippers เรียกว่าเข้ามาทดแทนการขาดไปของเจมส์ฮาร์เดนได้อย่างเหลือเชื่อมากๆเลยในเกมวันนี้ ทัพสำรองก็หายห่วงนะครับ พวกเขายังมีนอร์แมนพาววันนี้นอร์แมนพาวก็ทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนการข้ามทำแต้มนะครับ ยังคงเป็นกำลังหลักในทัพสำรอง แม้ว่าในช่วง quarter ที่ สี่ จะโดนชิคาโกบูลส์ไล่มาแบบระทึกก็ตามนะครับ แต่พวกเขาไม่ยอมหลุดไปจากเกมครับ ไม่ยอมปล่อยให้โอกาสในการคว้าชัยชนะหลุดมือไป ก็สามารถประคองตัวเข้าป้ายคว้าชัยชนะไปได้ครับ คุมเกมอยู่
ปิดท้ายกันกับ Milwaukee Bucks รับการมาเยือนของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เป็นการเจอกันครั้งที่ สาม ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติ สอง ครั้งแรกเป็น Milwaukee Bucks ที่คว้าชัยชนะไปได้ทั้ง สอง ครั้ง Sixers ที่ไม่มีโจเอล เอมบีดนะคะ เริ่มเกมมาเนี่ยก็ถือว่าพวกเขาสู้ได้ดีมากๆแล้วค่ะ ได้ All-Star ไทริสแม็กซี่ทั้งยิง สาม ทั้งข้ามในร่วมกับโทเบียสแฮร์ริส Sixers เป็นฝ่ายนำซะส่วนมากของเกมจนกระทั่งเข้าสู่ในช่วง
อืม
quarter สุดท้ายทั้งยานิสทั้งเจมส์แล้วก็บรูคโลเปสค่ะรวมพลังช่วยกันเร่ง และก็สามารถเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยห้า ปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติเอาชนะไปได้ สาม เกมรวดเลยค่ะ บัคส์กลับขึ้นมาอยู่อันดับ สอง และในขณะที่ซิกเซอร์ก็เหนื่อยต่อไปยังอยู่ที่อันดับ เจ็ด ในพื้นที่ Play-in และมีโอกาสที่จะตกไปอยู่อันดับ แปด ด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าทาง Sixers วันนี้เนี่ยพยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วนะครับ
อือ
แต่ว่าพลังในการต่อสู้ของพวกเขาเนี่ยยังไงก็เป็นรอง โดยเฉพาะการที่ขาดโจเอล เอมบิดนักกีฬาระดับ เอ็ม วี พี ของทีมไป เกมนี้เป็นเกมที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ที่พวกเขาไม่มีโจเอล เอมบิดทีมชนะเพียงแค่ เจ็ด เกมเท่านั้นเองนะครับ แพ้ไปถึง สิบสาม All Star Tyrese Maxey วันนี้ทำไปถึง สามสิบแต้มแต่ก็ยังไม่มากพอจริงๆครับ
อือ
อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับว่าในเกมวันนี้พวกเขาออกตัวได้ดี ขนาดเข้าสู่ quarter ที่สองเนี่ยยังนำ Milwaukee Bucks อยู่ถึง สิบสอง แต้ม เข้าสู่ quarter ที่ สี่ ก็ยังคงนำ Milwaukee Bucks อยู่ สาม แต้ม แต่เกมเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะครับ เกม เอ็น บี เอ เนี่ย สี่สิบแปด นาที มีทั้ง
ค่ะ
สี่ quarter แม้ว่าจะนำเป็น สิบ สิบ แต้มก็ตามในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยไล่ได้อย่างง่ายดายมากๆเลยในท้ายที่สุดพวกเขาก็ไม่ไหวนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่ากังวลก็คือการบาดเจ็บของโทเบียสแฮร์ริสในช่วงท้ายเกม
อือฮึ
ช่วงจังหวะที่พยายามเล่นเกมรับใส่ยานิสเนี่ยนะครับ ยานิสก็ขวิดเข้ามา โอ้โห ขาเนี่ยมีจังหวะไปขัดกันนิดนึงแล้วก็พลิกไป
ค่ะ
ยังไม่แน่ใจว่าอาการจะรุนแรงแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดขาดโทเบียสแฮร์ริสไปอีกคนนึงเนี่ย Sixers ไม่รู้จะสู้ยังไงตอนนี้ก็กำลังโดนทาง
อืม
Miami Heat เนี่ยไล่บี้สุดๆเลยนะครับ ในอันดับ แปด กำลังจะแย่งขึ้นสู่อันดับต่อไปของ Miami Heat เอง ในเวลานี้เนี่ยก็เข้าใกล้การประเมินอาการครั้งแรกของโจเอล เอมบีดแล้วนะครับ ว่าเขาจะมีโอกาสกลับมาได้เมื่อไหร่
อืม
การบาดเจ็บของตัวเขาดีขึ้นมากน้อยยังไง ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบ
ค่ะ
ในส่วนของ Milwaukee Bucks เองเนี่ยนะครับหลังจากที่พวกเขาออกเป็นเป็นทีมเยือนนะครับไปเยือนฝั่งตะวันตก สี่ เกมก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้ไปถึง สาม เลยนะครับโอ้โหเหนื่อยมากเลยการเดินทางครั้งนี้ กลับมาเข้าสู่การแข่งขันในบ้านของตัวเองก็เหมือนมารวมพลังกันสักหน่อยนะครับยานิส อันเตติกุมโปยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ทำไป
อือฮึ
สามสิบสอง แต้ม สิบเอ็ด rebound กับ เจ็ด แอสซิสต์ด้วยการยิง field goal สูงส่งมากเลยครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือการทะลวงวงในการเก็บพื้นที่รอบๆห่วงเนี่ยแหละครับยานิสไม่มีใครเอาอยู่จริงๆ
ค่ะ
ใครเข้ามาขวางเนี่ยก็กระเด็นกระดอนอย่างที่พวกเราเห็นเนี่ยแหละ ก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยในรอบ สี่สิบ ฤดูกาลหลังสุดนะครับเป็นนักกีฬาที่มีการทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้ม สิบ rebound กับ ห้า แอสซิสต์เนี่ยมากที่สุดเลยเป็นรองเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองนั่นคือเลบรอนเจมส์บรูคโลเปสในยามที่
อือฮึ
Sixers ไม่มีโจเอลเอมบีดเนี่ยนะครับงานของเขาก็ง่ายขึ้นเยอะเลย
อืม
วันนี้ทำไป สิบเก้า แต้มยิง สาม คะแนนลงไป ห้า ลูก แถมยังมีบล็อกอีก สอง ครั้งช่วยงาน Milwaukee Bucks ได้อย่างลงตัว ในขณะที่เดเมียนเลเลอร์ดนะครับวันนี้ สิบเจ็ด แต้มแต่การยิง สาม คะแนนยังคงไม่เฉียบคมเหมือนเดิมครับก็ยังคงต้องปรับกันต่อไปนะครับการเล่นร่วมกันของยานิสและก็เดมรวมถึงพลพรรค Milwaukee Bucks ด้วย วันนี้พวกเขาไม่มีมาลิกบิสลีย์นะครับที่เบรกเนื่องจากมีอาการเจ็บๆตึงๆที่บริเวณร่างกาย ในภาพรวมทั้งหมดการแข่งขันในวันนี้เนี่ยถือว่าพวกเขาชนะยากกว่าที่คิด จริงๆแล้ว Sixers ที่ไม่มีโจเอลเอมบีดแบบนี้เนี่ยนะครับรวมไปถึงขุมกำลังที่ทั้งสองทีมมีอยู่ในเวลานี้เนี่ย
ค่ะ
Milwaukee Bucks ควรจะชนะง่ายมากกว่านี้ แต่อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับส่วนตัวมองว่าพวกเขายังคงมีเวลาครับตราบใดที่ยังคงไม่เจอ
อืม
celtics ในช่วงเพลย์ออฟนะครับยังคงมีเวลาปรับเคมีในทีมให้ลงตัวให้เร็วที่สุดให้มากที่สุดให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ
กว่าจะถึงวันนั้นครับสนุกแน่นอน
ก็สู้กันต่อไปนะคะ Milwaukee Bucks ค่ะ ตอนนี้ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกเนี่ยดูไม่ออกเลยค่ะมินเด้
ลุ้นจริงๆครับ
ว่าอันดับเนี่ยจะจบลงกันที่ตรงไหนแล้ว Play in Play off เนี่ยจะเป็นยังไงโหในช่วง
อืม
Play in เนี่ยคงมันมากๆเลยแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดยังไงบ้างคะ
มันจริง
เตรียมใจไว้พร้อมหรือยังกับความมันในช่วง Play in คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี ดี ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ